สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถกระบะสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ กับ Toyota Vigo นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปปี สองพันสี่ ครับ สามจุดศูนย์ ดีเซล คอมมอนเรล นะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ สีเขียวเดิมโรงงานนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องทุกอย่างนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล คอมมอนเรล นะครับ เกียร์ธรรมดา Toyota Vigo ไว้ใจได้ครับ ด้วยความทนทานดูแลง่ายอะไร หาได้สบายๆครับ และคันนี้สภาพสมบูรณ์สวยมากๆเลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ลองเช็คลองชมนะครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ด ปทุมธานีนะครับ ใครที่สนใจโทรเจรจานะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอด บริการจัดส่งทั่วไทย แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ การันตีการจัดส่งครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ สวยถูกใจเน้นเอาไปใช้งานสบายใจแน่นอนนะครับ กับ Toyota Vigo นะครับ สภาพเรียกว่าแจ่มมากๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ กระบะงามๆครับ เอาไปใช้ได้เลยครับ รอนกระบะสวยๆ ไม่มีแตกครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ลงล้อมาให้งามๆนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้ถูกใจโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รถสวยสีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบแน่นการันตีใช้งานได้ไม่ต้องซ่อมนะครับ เก็บงานเช็คงานให้ทุกระบบนะครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดปทุมนะครับ ใครสนใจถูกใจโทรเจรจานะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางพอประมาณนะครับ สำหรับด้านหลังเป็นแคปนะครับ Toyota Vigo Cab นะครับ ตัวนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ เป็นตัวท็อปปี สองพันสี่ ครับ รถสวยทรงดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบกระบะวีโก้เน้นหาราคาไม่ถึง สองแสน ได้วีโก้ไปใช้งานสบายๆครับ สวยๆ เน้นว่าทนทานดูแลง่ายอะไรสบายครับ แบบนี้ถูกใจให้โทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ มีเครื่องเสียงมาให้ฟังเบาๆครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ซื้อไม่ต้องเก็บซ่อม คัดแล้วเช็คแล้วไม่มีชนหนักตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน การันตีโครงสร้าง การันตีการโอน การันตีการจัดส่งนะครับ แอดมินคัดเช็คดูแลให้อย่างดีครับ รถสวยทรงนี้นะครับ สีสันเงาฉ่ำริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ จัดทรงใส่ล้อมาให้ ใครชอบ ใครถูกใจ รีบตัดสินใจรีบโทรเจรจารถสภาพดีจอดไม่นานนะครับ แบบนี้ จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ท่านก็ไว้ใจได้แน่นอนครับว่าได้รถแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้รถครับ จองได้จองเลยครับ จองแล้วไม่ได้เงินมารับเงินคืนกับแอดมินได้เลยครับ กล้าการันตีว่าถึงบ้านท่านแน่นอนครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ กับ Toyota Vigo มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณ รถสภาพนี้ถูกใจคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดโทรเจรจาสอบถามได้ตลอดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ